ค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์วันนี้เรามาทำหัวข้อ Random นะคะว่าที่แฟนในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เราจะได้เป็นแฟนกับเขาไหมสถานะอาจจะแบบไม่ได้ชัดเจนไม่รู้สถานะตัวเองว่าสรุปแล้วทุกวันนี้เป็นอะไรกับเขากันแน่เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะก่อนอื่นขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะนั่นได้แก่ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กอิ่มได้ทุกที่ทุกเวลาอิ่มสบายท้องหาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กเขาก็จะมีหลากหลายรสชาตินะคะออกมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆนั้นได้ลองไปหาซื้อรับประทานดูนะคะยังไงก็ขอฝากขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องดูไพ่เล่าเรื่องค่ะสำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง ไลน์ ไอ ดี และขอฝากโปรแกรมดูดวง เป็นศาสตร์ดวงดาวนะคะ ชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตกวางจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรีสามสิบวันหากเพื่อนๆชอบประทับใจนะคะเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุดินมังกรพฤษภกันไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะบอกก่อนนะว่าเป็นการ Random นะคะเป็นการสุ่มอ่านเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเรื่องราวอาจจะตรงไม่ตรงนะเพราะเป็นการ ทำนายแบบนิทานปรัมปรานะเพื่อนๆเข้ามาฟังแบบชิลๆก็ได้นะคะถือว่าเป็นนิยายเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะกวางก็มีอาจหรอกว่าจะเป็นคำพยากรณ์ของใครแล้วมันจะตรงกับทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆอยาก ดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อทักมานะคะ สำหรับธาตุดินนะคะชาวมังกรคือผู้ที่เกิดสิบห้ามกราคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์ชาวพฤษภคือผู้ที่เกิดสิบห้าพฤษภาคมถึงสิบสี่มิถุนายนชาวกันย์คือผู้ที่เกิดสิบเจ็ดกันยาถึงสิบหกตุลาคมกวางจะเปิดเป็นสถานการณ์ความรักฝั่งของธาตุดิน แล้วก็สถานการณ์ความรักฝั่งของเขาแล้วก็ไพ่ keyword ภาพรวมตรงกลางว่าเป็นยังไง ปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะความสัมพันธ์ห้าดาบ ถอยแล้วเหรอถอยแล้วสินะธาตุดิน อัศวินดาบนะคะ คุณไม่ได้อะไรกับเขาแล้วนะ แต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะกวนประสาทคุณไม่เลิกหรือเปล่า ขอฝั่งเขาหน่อยค่ะเขาได้ไพ่แปดดาบคุณไปทำอะไรให้เขารู้สึกค้างคาหรือเปล่าธาตุดินเขาอยากจะเคลียร์กับคุณนะคะแต่ว่าตัวธาตุดินน่ะ คุณอาจจะมองว่าเราไม่จำเป็นต้องเคลียร์อะไรกันแล้วนะทุกอย่างมันชัดเจนจนคุณ เบื่อนะคะที่จะรับฟังคำอธิบายไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะแต่รู้ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ ทะเลาะกันไปแล้วก็ไม่คุยกันจริงๆนะ แล้วก็มีไพ่ ราชาเหรียญ กวางมองว่าเป็นเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคตินะคะ ที่มันอาจจะเข้ากันไม่ได้ ตัวธาตุดินเองนะคะ คุณไม่ดันทุลังที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าโคตรจะ toxic เลย หรือถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่บีบคั้นนะคะ อาจจะได้รับแรงกดดันจากเขาที่เขาอาจจะขอสถานะที่มันชัดเจนกับคุณได้มากกว่านี้ ในขณะที่ตัวธาตุดินเองคุณมองว่ามันไวเกินไปนะคะ ที่คุณจะให้สถานะเขาในแบบที่เขาต้องการได้จริงๆอะคุณให้สถานะเขาในแบบมิตรภาพดีๆมันก็ดีอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันเกือบจะไปได้ดีแล้วมันเกือบจะราบรื่นนะคะ แต่ทีนี้ธาตุดินคุณอาจจะได้รับภาวะแรงกดดันนะคะ ในสิ่งที่เขาต้องการในแบบที่เขาอยากให้เราอะทำอะไรที่ให้มันถูกใจเขา การที่คุณเจอความสัมพันธ์ในแบบที่เป็นการบีบบังคับนะคะ หรือได้รับแรงกดดันเหมือนเรายังไม่ได้รักก็จะบังคับให้เรารัก คุณรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่อะนะคะ มีไพ่ The Fool นะคะ มีไพ่ราชินีไม้เท้า Strength นะคะ คุณพยายามที่จะออกไปจากสถานการณ์ที่ ที่มันเหวี่ยงเหวี่ยงวินวีนในฝั่งของเขานะ จะเรียกว่าสถานการณ์กวนประสาทก็ได้ แล้วคุณไม่ ไม่ ไม่ต้องการที่จะมีเรื่องกับเขาอะค่ะ แต่ตอนนี้การ take action ของเขาดูเหมือนว่าเขาพยายามจะหาเรื่องกับคุณ แล้วคุณก็เลือกที่จะไม่สนใจไม่ได้ใส่ใจเขาขนาดนั้นนะ คุณรู้สึกรำคาญเขามากเลยตอนนี้ จากที่ความสัมพันธ์มันจะดีๆนะ ตอนนี้คุณกลับรู้สึกว่ามันกลายเป็นความน่ารำคาญยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ แล้วกวางมองว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายเรียกร้องความสนใจจากคุณ อาจจะมีการแสดงออกอะไรที่คุณไม่ปลื้มสักเท่าไหร่ เขาอาจจะมองว่าการที่เขาพยายามเข้าหาคุณเนี่ย มันอาจจะดีในแบบที่เขารู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่จะสามารถเอาชนะใจคุณได้ แต่จริงๆแล้วในใจของธาตุดินคุณอาจจะรู้สึกว่าการกระทำแบบนี้มันโคตรจุกจิกเลย เหมือนกับเขายิ่งตามคุณยิ่งหนีฝั่งเขานะคะ ราชินีดาบ ชาริออต โอ้ เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจนะ สี่เหรียญ ถ้าเขาไม่ได้ในแบบที่เขาต้องการ เขาก็เลือกที่จะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล แล้วตัวธาตุดินคุณเป็นคนที่แบบไม่ ไม่ค่อยชอบคนใช้อารมณ์อยู่แล้ว เขาน่าจะมีอาการแบบไบโพล่าค่ะ เวลาที่เขาไม่ได้ดั่งใจ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เหมือนคุณเห็นอาการของเขาทั้งหมดอะคุณได้เข้าไปเห็นข้อเสียของเขา และตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถรับข้อเสียในจุดนี้ของเขาได้ ฉะนั้นคุณจึงเลือกที่จะไม่ไปต่อกับเขามากกว่านี้นะคะ คุณอาจจะเบรกความสัมพันธ์เอาไว้แค่นี้ก่อน อนาคตมันจะสามารถพัฒนาไปได้ไหม ขอให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะ ถ้าเขาพยายามทำอะไรไปมากกว่านี้ หรือพยายามเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตส่วนตัวของคุณ คุณมองว่าอีกหน่อยอ่ะ คุณจะรู้สึกแย่กับเขาไปมากกว่านี้แน่ๆ หนึ่งไม้เท้า อัศวินไม้เท้า คุณน่ะให้โอกาสเขานะ ให้โอกาสเขาได้ทำอะไรต่อมิอะไรให้เรารู้สึกดีกับเขา แต่ในเมื่อคุณไม่ได้รู้สึกดีไปมากกว่านี้แล้วอะ คุณก็ไม่ได้เลือกดันทุรังที่จะไปต่อ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่พยายาม take action เข้าหาคุณมากมาย ในแบบที่คุณน่ะ เขาจะรู้ไหมว่าคุณรู้สึกไม่ดีกับเขามากๆ คนไม่ถูกรักทำอะไรก็ผิดหมดเลย ธาตุดินน่ะ บทจะไม่เอาก็คือไม่เอาเลยนะ แต่ถ้าคบใครก็เป็นคนที่มั่นคงมากๆเลย แล้วก็เหมือนกับใช้เวลาในการเรียนรู้คนคนหนึ่งนานมาก แต่ถ้าเราศึกษาดูใจกันไปแล้วเรามองว่าเขายังไม่ใช่อ่ะ คุณจะเป็นคนที่ไม่ปล่อยความรู้สึกถลำลึกนะ คุณจะรีบ move on ออกมาจากตรงนั้นนะ ธาตุดินน่ะเป็นคนที่แบบไม่ได้ทุ่มเทความรู้สึกให้ใครก่อน คุณอาจจะเจ็บมาเยอะในเรื่องของความรักนะ และนั่นน่ะมันเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่สอนคุณว่า ถ้าคุณยังไม่ได้รู้จักเขาลึกๆว่าเขาเป็นยังไงนิสัยใจคออะไรยังไงนะคะ คุณจะไม่มีทางที่จะทุ่มเทไปมากกว่านี้ ฉะนั้นตั้งแต่นั้นมานะ วันที่ธาตุดินคุณอกหักครั้งสุดท้าย คุณก็ไม่เคยเสียใจกับความรักอีกเลย แต่คุณนะกำลังจะทำใครเสียใจนะคะ ในแบบที่คุณเองก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจทำให้เขารู้สึกแบบนั้นหรอก แต่เพียงแค่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่อ่ะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะออกไปไง ฉะนั้นน่ะ ใครที่เข้ามาจีบธาตุดินต้องเผื่อใจไว้นะ การที่เราเห็น take action ของธาตุดินว่า เออ เขาก็เป็นมิตรภาพดีๆ อะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งไปคาดหวังกับธาตุดินนะ เพราะว่าธาตุดินเป็นคนไม่ได้รู้สึกรักใครไวนะคะ มาดูฝั่งเขากันนะว่าตัวเขาอะค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุดิน เขาได้เท้าสองไม้เท้า เขาพยายามจะสื่อสารกับคุณนะคะ แต่ดูเหมือนธาตุดินคุณเมินเฉย คุณไม่ได้ใส่ใจข้อความในสิ่งที่เขาส่งมา แล้วก็มีไพ่หกดาบ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกแย่กับคุณมากๆ ที่คุณอาจจะแบบไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบกลับอะไรในฝั่งของเขาเลยค่ะ เขาพยายามส่งข้อความมา แล้วก็พยายามอธิบาย หรืออาจจะเป็นข้อความบอกรักอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเคยใช้ได้ผลแล้วคุณรีบตอบกลับทันที แต่กลับกลายเป็นว่าณปัจจุบันนี้คุณเหมือนจะเงียบไปนานมากๆ เหรียญหนึ่งดาบ จริงๆเขาดูออกแล้วล่ะ อาจจะมองในฝั่งของคุณออกแล้วล่ะว่าคุณ คุณยังไม่ได้ต้องการไปต่อมากกว่านี้ เขาเหมือนจะรู้ตัวแล้วนะ แต่เขาอาจจะยังไม่ได้ทันเตรียมใจนะคะ เตรียมความรู้สึก ที่จะ move on ไปจากคุณน่ะ เหมือนคุณก็ไม่ให้เวลาเขาได้ move on เลยอะ อยู่ๆคุณก็เงียบไปดื้อๆเลยแบบนี้หรือเปล่า เขาจะเอายังไงกับธาตุดินต่อไป เขาคงยังจะทำอะไรไม่ได้ มันเป็นไพ่ลักษณะแบบคิดถึงอะ Judgment คือตอนนี้เขากำลังทบทวนการกระทำของเขาทั้งหมดเลย เขาอาจจะกำลังคิดว่าเขารู้เขาอะผิดอะไร เขาทำผิดอะไรนะคะ คุณถึงหายไปโดยที่ ไม่บอกกล่าว แล้วตอนนี้เหมือนเขาไม่รู้จริงๆนะว่าเขาผิด คุณถึงเงียบ มันเป็นความเอาแต่ใจของเขาใช่ไหม หรือว่าเขากดดันคุณมากเกินไปเรื่องของความสัมพันธ์ คุณถึงรู้สึกรำคาญเขา แล้วก็ออกไปจากชีวิตเขา คือตอนนี้เขาคิดเรื่อยเปื่อยมากเลยธาตุดิน มันเป็นการตกหลุมรักนะคะ ที่เขาเอง ก็ไม่ได้เตรียมตัว หรือไม่ได้คาดหวังตั้งแต่แรกก็ได้นะว่าเขาจะรักคุณได้มากขนาดนั้นน่ะ มันเป็นความรักที่เขาหาเหตุผลไม่เจอด้วยนะว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้นกับคุณ และทีเนี้ยเขาก็หาเหตุผลที่จะ move on ไปจากคุณไม่ได้ด้วยว่า แล้วถ้าเขาจะต้องแบบตัดใจจากคุณเนี่ย เขาจะต้องทำยังไงอะ เหมือนเขาอยากได้โอกาสพิสูจน์ตัวเอง ประมาณว่าถ้าคุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง โอเค เขาจะไม่กดดันเรื่องความสัมพันธ์ และไม่กดดันเรื่องสถานะความชัดเจนอะไรอะค่ะ ธาตุดินคุณรู้สึกยังไงกับเขา ขอความรู้สึกธาตุดินหน่อย คุณเองอะรู้สึกยังไงกับเขา รู้สึกเบื่อ แล้วก็เหมือนกับไม่ ไม่ได้อยากอ่านข้อความเขา จะบอกว่าไม่ได้อยากเห็นหน้าเขาก็เป็นไปได้ด้วยนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะกลับมาคุยกันไม่ได้นะ แต่คุณ คุณอยากพัก พักกายพักใจอะ พักความคิดของตัวเองนะคะ คุณไม่ได้อยากรับแรงกดดัน คนจะรักมันก็คือเดี๋ยวรักเองอะ คือไม่ต้องพยายามทำอะไรเหมือนกับว่าบีบบังคับให้คุณต้องรักไวๆ เก้าถ้วย แต่อีกนัยนึงอะ ธาตุดินคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณสามารถ control เขาได้หรือเปล่า คุณยิ่งเห็นความพยายามของเขานะที่ take action กับคุณมากมายขนาดนั้นอะ ในใจลึกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ชนะหรือเปล่า จริงอะธาตุดินคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อนะ แต่อยากให้มันเป็นการไปต่อ แบบช้าๆ ไม่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จะต้องหวือหวาหรือจะต้องมาคลั่งรักอะไรมากมายขนาด คุณไม่ได้ต้องการความหวือหวานะ คุณต้องการความรักที่จริงจังจริงใจอะ ศึกษาเรียนรู้กันไปโดยที่ไม่ต้องพยายามเสแสร้งแกล้งทำเพื่อเปลี่ยน character ของตัวเองเพื่อให้คุณชอบอะไรหรอก ขอให้เขาเป็นธรรมชาติของเขา แต่สิ่งที่คุณเห็นคุณอาจจะมองว่าเขาดูเหมือนไม่เป็นธรรมชาติ เหมือนเขาพยายามสร้าง character หรือสร้างตัวตนนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณประทับใจ คุณมองว่าการที่เขาพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองแบบเนี้ย เขาจะทำได้ไหม สุดท้ายแล้วเขาก็จะเป็นในแบบที่คุณไม่ชอบอยู่ แล้วก็มีไพ่สี่ไม้เท้า มันเหมือนจะดี มันเกือบจะดีแล้วนะคะ แต่ว่า มันมาชะงักตรงที่คุณได้รับแรงกดดันจากเขาเท่านั้นเอง ถ้าเขาใจเย็นมากกว่านี้ ไม่แสดงออกถึงความหวือหวา ไม่คลั่งรักกับคุณมากกว่านี้ แล้วทุกอย่างมันจะโอเคเลยล่ะ อืม ทำไมอะ เขาทำยังไงกับธาตุดินหรอ เขาร้อนแรงใส่คุณหรอ หรือเขาทำอะไร ทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกตกใจ หรือการแสดงออกของเขาทำให้คุณรู้สึกอึดอัด เขาอาจจะแสดงออกประมาณว่าทำตัวเหมือนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเรามากเกินไปหรือเปล่า คุณอาจจะรู้สึกไม่ชอบ เรายังไม่ได้เป็นอะไรกัน ซึ่งการกระทำบางอย่างเขาไม่ควรทำกับเรา มันเหมือนเป็นการล้ำเส้นเข้ามาในชีวิตของคุณมากกว่า ตัวธาตุดินนะคุณเป็นคนที่ทำอะไรไม่ย้อนแย้งอยู่แล้วนะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรตรงๆนะ ถ้าคุณรักหรืออยู่ในสถานะที่เป็นแฟนคุณก็จะแสดงออกในลักษณะที่แบบเป็นแฟนกันจริงๆ แต่ถ้าแบบเราไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ แต่ทำเหมือนกับว่าเราเป็นแฟนกันแบบนี้คุณรู้สึกไม่โอเคนะ มันเหมือนเป็นการก้าวก่ายเข้ามาในชีวิตของคุณมากกว่า แล้วคุณจะเอายังไงต่อไป สองเหรียญ กวางมองว่าได้ไปต่อนะ ถ้าคุณรู้สึกสบายใจแล้วอยู่ในมุมที่มันโอเคแล้ว รีแลกซ์แล้ว และอย่างคุณอยาก คุณอยากให้เขาอะรีแลกซ์ด้วยนะ ความสัมพันธ์นี้คุณ คุณต้องการคบกันไปในระยะยาวไม่อยากข้าม step กวางมองว่ามีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันในรูปแบบมิตรภาพดีๆนะ มีโอกาสกลับมา แต่ถ้าเขาไม่กดดันเรื่องสถานะอีก หรือพยายามทำอะไรแบบเป็นธรรมชาติอะ แบบไม่ต้องเร่งเวลา เดี๋ยวถ้ารักเดี๋ยวรักเอง มัน มันจะดีกว่ากับการที่มาทวงสถานะหรือมาถามสถานะจาก มันก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะ ว่าเขาอะจะรีแลกซ์กับคุณไหม เขาจะชิลๆสบายๆกับคุณไหม แต่ถ้าการกลับมาเป็น เป็นการกลับมาแบบ พูดคุยเพื่อกดดันสถานะแบบนี้คุณก็ขอ bye bye อะนะ สรุปเลยว่าคุณกับเขาจะได้เป็นแฟนกันไหมเนี่ย เฮ้ย สองถ้วยมีโอกาสนะ แสดงว่าคุณน่ะรู้สึกชอบเขาในประมาณนึงนะคะ ไม่ใช่ไม่ชอบนะ ชอบอยู่นะ แต่ว่ามันมีสภาวะ ความอึดอัดที่เขาอะ พยายามทำอะไรในแบบที่คุณมองว่ามันล้ำเส้นมากเกินไปเขาเนี่ย มันเลยทำให้คุณต้องกลับมาพิจารณาอีกรอบ ถ้าดินคุณชอบเขานะ มีโอกาสเป็นแฟน ไม่น่าเชื่อ เขาจะมีโอกาสเป็นแฟนกับคุณ ถ้าเขาเข้าใจในความเป็นคุณ ถ้าเขาเลือกที่จะใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบกับเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเขาไม่ข้ามสเต็ปกับคุณ คุณอาจจะคบกับเขาเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน จะเป็นมิตรภาพรูปแบบไหนก็ได้ เป็นที่ปรึกษา เป็นคนคุยอะไรก็แล้วแต่นะคะ และมันจะค่อยๆขึ้น step ไปทีละขั้นนะคะ แต่มันไม่ใช่เป็นการข้าม step แน่นอนเลย อืม คุณอาจจะต้องใช้เวลากับเขานาน ปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นไหม แต่โอกาสมีนะ ถ้าเขาเข้ามาถูก ถูกทางอะ ถ้าเขารู้ใจคุณจริงๆอะ สักวันหนึ่งอะค่ะ คุณจะเลือกเขาเนี่ยแหละ แต่ณปัจจุบันนี้คุณยังไม่แน่ใจเท่าไหร่เลย เดี๋ยวเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะคะ มีราศีใดบ้าง เห็นเป็นชาวกุมนะคะ เห็นเป็นชาวกรกฎ เป็นชาวสิงห์ เป็นชาวตุลนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย